เดชณัฐวิทย์ เตริยาภิรมย์ลูกชายนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตสสเชียงใหม่หลายสมัยและอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ในยุคเพื่อไทยแต่ลูกชายไปซบอกลุงป้อมลงเขต 5 เชียงใหม่พรรคพลังประชารัฐเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ดีกรีนักเรียนอังกฤษจบโทด้านการเงินและเคยเป็นรองโฆษกกระทรวงพลังงานมั่นใจการลงพื้นที่หาเสียงกับพ่อมาตั้งแต่เด็กๆช่วยให้ชาวบ้านรู้จักเร็วขึ้นและยิ่งมั่นใจเมื่อมีคนมาสนับสนุนให้กำลังใจในวันเปิดตัว
ได้เสียงตอบรับจากประชาชนในเขตพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยในเขตพื้นที่โดยเฉพาะเขตแม่ริมแม่แตงเนี่ย ยังมีความรักใคร่ในตัวของท่านบุญทรง กันเยอะมาก ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยทำงานง่ายขึ้น ครับผม แล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เนี่ยหลายๆท่านก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเคยเห็นผมตั้งแต่สมัยผมเนี่ยช่วยคุณพ่อหาเสียงมาตั้งแต่เด็ก
เช่นเดียวกับก๊อฟณัฐพล โตวิจักรชัยกุลหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่จบโทจากสหรัฐใช้การวิ่งที่ชื่นชอบออกแจกใบปลิวแนะนำตัวผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต 3 พรรคก้าวไกลแค่เห็นนามสกุลก็คุ้นเคยกันดีเพราะเป็นลูกชายเสี่ยปึ้งสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอดีตสสเชียงใหม่หลายสมัยและอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศจากเพื่อไทยก๊อฟมั่นใจถึงจะหน้าใหม่แต่ก็พร้อมสู้สุดแรง
คุณพ่อผมก็เคยเป็นสสเขตนี้แหละสมัยก่อนนะครับ เอาจริงๆเวลาผมไปเจอ พ่อแม่พี่น้องก็ ผู้สูงอายุมักจะจำได้คือคุณมีนามสกุลเดียวกับคนในบ้าน หรือว่า คุณมีการศึกษาสูงแค่ไหนก็ตามจริงๆมันไม่สามารถวัดผลทางการเมืองได้ว่าวันหน้าถ้าคุณได้เป็นตัวแทนคุณจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยครับ
ขณะที่พรรคเพื่อไทยมีทายาททางการเมืองลงสนามเลือกตั้งสสเชียงใหม่มากที่สุดถึง 4 ใน 10 เขต ทั้งณัฐพัฒน์ รัพไทยลูกชายนพคุณรัพไทยอดีตสสเชียงใหม่ในเขต 8 นิติกรวุฒินันชัยลูกชายประสิทธิ์วุฒินันชัยอดีตสสเชียงใหม่ในเขต 7 และออมศรีโสภาโกฏคำลือลูกสาวศรีเรศโกฏคำลือสสเพื่อไทยเช่นกันในเขต 10รวมทั้งพี่ใหญ่ทายาทนักการเมืองซึ่งเป็นสสเชียงใหม่มาแล้วหลายสมัยอย่างจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ลูกชายนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์แกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งครั้งนี้ลงในเขต 5 โดยยอมรับว่าชื่อเสียงของพ่อแม่เป็นแค่จุดเริ่มต้นให้คนรู้จักแต่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นถึงความสามารถด้วย
บอกว่าเป็นลูกนักการเมืองเนี่ยนะครับ ในแง่ดีมันก็มีเพราะว่า พื้นฐานของครอบครัวที่เคยทำไว้มันทำให้ ประชาชนเปิดใจได้ง่าย แต่แรงกดดันก็เยอะนะ เพราะว่า เพราะว่ารองเท้าที่คุณไปต้องไปเหยียบรอยเท้าที่คุณต้องเดินตามเนี่ยมันใหญ่มาก เพราะว่าคนก่อนหน้าเขา พ่อคุณหรือว่าเป็นอาคุณหรือใครก็ตามเนี่ยเขาทำไว้ยิ่งใหญ่ใครก็ตามที่จะทำภารกิจนี้เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อประชาชนให้ได้ว่า เราสามารถที่จะ เดินตามรอยนั้นได้
เลือกตั้งครั้งนี้คนรุ่นใหม่ไฟแรงไม่ว่าจะมีนามสกุลนักการเมืองดังห้อยท้ายหรือไม่ อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับความมุ่งมั่นตั้งใจและความกล้าที่จะสร้างมิติใหม่ในการหาเสียง ควบคู่ไปกับการทำการเมืองเพื่อประชาชน รวิวรรณ สมรภูมิ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน